สนับสนุนโดยสุดยอดเหนือระดับเครื่องเล่น ดี วี ดี Blu-ray Leona บี อาร์ สี่สี่สี่ จาก Leona
เลอสยาสายทิพย์ที่นอนนุ่มเนื้อเพื่อสุขภาพ
หอมกรุ่นเกินห้ามใจ เนสกาแฟ ทรี อิน วัน ประกันภัยรถยนต์ธนชาติ สองบวก ชน หาย ไฟไหม้ น้ำท่วม เราคุ้มครอง เริ่มต้น เจ็ดพันเก้าร้อย บาท โทร สิบเจ็ดเจ็ดสิบ
พ่อใหญ่จิ๋วทำนายการเมือง เชื่อศุกร์สิบสามศาลรัฐธรรมนูญตัดสินอย่างไร จะสร้างความขัดแย้งรอบใหม่ ด้านรองนายกเฉลิมชี้ศาลตัดสินไร้เหตุผลยุ่งแน่ ส่วนนายกยิ่งลักษณ์ศุกร์สิบสามไม่อยู่เมืองไทย วัยรุ่นสาววัย สิบแปด ปีซื้อบิ๊กอายใส่เองหนึ่งวัน แต่เกิดอาการระคายเคืองและไปขยี้ตา จนกระจกตาดำเป็นแผล ติดเชื้อแบคทีเรียซูโดโมแนสออรูจิโนซา กัดกินจนกระจกตาดำเกือบทะลุหวิดตาบอด ตำรวจรวบวัยรุ่นชายวัย สิบหก ปี นักเรียนโรงเรียนปอเนาะก่อเหตุฆ่าชิงทรัพย์คนขับแท็กซี่ตายสยอง วางแผนร่วมกับเพื่อน ใครจะเป็นคนล็อกคอ ใครจะเป็นคนแทง สารภาพทำลงไปเพื่อเอาเงินไปซื้อยาบ้ามาเสพ รวบรวมทุกข่าวเด่น เน้นทุกประเด็นสำคัญ ทันสถานการณ์กับเก็บตกจากเนชั่น โดยธีระธัญไพบูลย์ วีนารัตน์เหล่าหภัคกุล กนกรัฐวงศกุล และกฤษณะละไล
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทาง Nation Channel ทุกท่านนะคะ และสวัสดีท่านผู้ฟังทาง เก้าสิบจุดห้า เอฟ เอ็ม ค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เก็บตกจากเนชั่น ภาคเช้านะคะ วันนี้วันจันทร์ที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ ช่วงแรกนี้ดิฉันอยู่กับคุณโมนายเย็นบุตรนะคะ สวัสดีค่ะคุณโมนาย
สวัสดีครับ คือรอบสัปดาห์นี้เนี่ยใครมาทำงานสายเกิดอุบัติเหตุ มีเหตุอาเพศอะไรต้องบอกไว้ก่อนว่าศุกร์สิบสามแน่ๆเลย
ไม่เกี่ยวมั้ง
โยนไปก่อนได้ไหม
เปิดมาซะน่ากลัวเชียวไม่เกี่ยวมั้งคิดไปเองทั้งนั้น
ฮะ
<laughs> เมืองไทยเมืองไทย
แต่มันพอดีไงมันพอดี
โอ้คิดมากคิดมากคุณโมไนเนี่ยอ่ะนี่มีเรื่องดีๆก่อนเลย
อืม ฮะ
จะเล่าสู่กันฟังกันก่อนเลยนะคะสำหรับทีมวอลเลย์บอลหญิงไทย ซึ่งไปโชว์ผลงานนะคะในต่างประเทศเนี่ยยอดเยี่ยมในหลายรายการด้วยกันนะคะก่อนหน้านี้ทางด้านของผู้อำนวยการสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยเรืออากาศโทชาญฤทธิ์วงศ์ประเสริฐค่ะก็บอกว่ามีสโมสรวอลเลย์บอลอาชีพอิตาลีเขาสนใจที่จะเซ็นสัญญาคุณมาริกากันทองแล้วก็คุณออนอุมาสิทธิรักษ์แล้วก็ลิเบโรอีกหนึ่งคนนะคะไปเล่นลีกอาชีพที่นั่น
อืม
ในขณะที่สโมสรญี่ปุ่นค่ะก็อยากได้ตัวของคุณออนอุมา สิทธิรักษ์แล้วก็คุณปลื้มจิตถินขาวไปร่วมทีมเช่นเดียวกัน
ครับ
ล่าสุดเลยนะคะอาเซอร์ไบจันค่ะ แจ้งมาทางสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนะคะว่าอยากได้ตัวผู้เล่น หก คนแรกของไทย รวมทั้งลิเบโรทั้งสองคน ไปแข่งขันลีกอาเซอร์ไบจัน คือขอยกไปทั้งทีม แล้วก็จะให้แยกกันเล่นในแต่ละสโมสร เสนอค่าตัวคนละประมาณ สองล้านห้าแสนบาท แต่ว่าคุณนุสราต้อมคำนะคะ ได้รับการเสนอค่าเหนื่อยเนี่ยสูงสุด สี่ ล้านบาทด้วยกัน นี่แปลว่าสาวไทยนะคะ
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักวอลเลย์บอลทีมชาติไทยเนี่ยเป็นที่ต้องการอย่างมาก
ครับ
สำหรับการไปโชว์ฝีมือนะคะ ในทัวร์นาเมนต์ต่างๆ แล้วก็เข้าตา ลีกอาชีพในหลายประเทศเลยค่ะ ก็น่าจะเป็นเรื่องน่ายินดีนะคะสำหรับความเพียรพยายามความตั้งใจค่ะของทีมชาติวอลเลย์บอลหญิงไทย
นี่ก็เป็นข่าวดีของวงการวอลเลย์บอลนะครับ อีกหนึ่งวงการครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีเหมือนกัน แล้วก็ดีมากเหมือนกันเลยนะฮะ สำหรับวงการตะกร้อของไทยคุณผู้ชมครับ เมื่อวานนี้เนี่ยเขามีการแข่งขัน เป็นการแข่งขันตะกร้อชิงแชมป์โลกนะครับ เพื่อชิงถ้วยพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหรือว่า King Cup ครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด จัดขึ้นที่ศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์นะครับ ปรากฏว่าสุดท้ายเนี่ยในรอบชิงชนะเลิศระหว่างทีมชาติไทยกับทางด้านของเกาหลีใต้เราสามารถเอาชนะเกาหลีใต้ไปได้นะครับ แบบหวุดหวิดเหมือนกัน แล้วก็สร้างความประหลาดใจด้วย เพราะว่าเกาหลีใต้เนี่ยเขาเพิ่งไปเอาชนะประเภททีมเดี่ยวแล้วก็ทีมคู่มา แต่ปรากฏว่าสุดท้ายต้องมาพ่ายแพ้ให้กับเราในอีกประเภทหนึ่งเนี่ยนะครับ เริ่มต้นการแข่งขันเนี่ยเซตแรกนะครับ ก็คุกกี้สูสีครับ ทางด้านของทีม A เนี่ยทางด้านของเกาหลีใต้สามารถเอาชนะเราไปได้นะครับ สองต่อศูนย์ เซต จากนั้นพอมาทีม B เราสามารถเอาคืนได้นะครับก็เลยต้องมาตัดสินวัดกันที่ทีม C นะครับ ซึ่งทางด้านของไทยสามารถนำไปได้ก่อน เซตแรก สองต่อศูนย์ แต่ว่าเกาหลีใต้เนี่ยตอบโต้ทำสี่คะแนนรวด ก็ตามตื้อๆกันขึ้นมา และสุดท้ายทีม C ของไทยก็สามารถเอาชนะไปได้ สองต่อหนึ่ง เซต แบบหืดขึ้นคอ แล้วก็คว้าแชมป์นี้ได้สำเร็จนะฮะ คุณวินรัตน์
เพราะฉะนั้นจากการแข่งขันรายการนี้นะคะ
โอ้โห
แข่งขันตะกร้อชิงแชมป์โลก ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว Kings Cup ครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ก็ทีมไทยคว้าแชมป์ประเภททีมชุดทั้งชายแล้วก็หญิงนะคะ
ครับ
ทีมชุดก็คืออย่างเช่นของเมื่อวานนี้เนี่ยส่ง สาม ทีมต้องชนะ สอง ใน สาม ทีม อันเนี้ยไทยได้ไปนะคะ
อืม
แต่ก็ต้องถือว่าทีม A เนี่ยไปพลาดท่าแพ้เกาหลีใต้
แต่ก็ทำให้เกมสนุกขึ้นในทีม B กับทีม C นะ
อ๋อได้ลุ้นใช่ไหมเอากลับชอบใช่ไหมได้ลุ้น
เออ ลุ้นแบบเปลี่ยนช่องไม่ได้เลยอ่ะ
ลุ้นแบบว่า อ้าว ทีม A เราแพ้เขาอะ
ฮะ
หัวใจจะวายเหมือนกันนะเมื่อวานใคร
แสดงว่ากำลังใจเรานี่ต้องเต็มเปี่ยมจริงๆนะ
แต่ก็ต้องชมเลยนะคะว่าเกาหลีใต้นี่เขามีพัฒนาการที่ที่ต้องยกนิ้วให้เหมือนกัน เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาคว้ามาแล้ว
ครับ
สอง แชมป์นะคะ ก็คือประเภททีมเดี่ยวแล้วก็ทีมคู่ ทีมเดี่ยวแล้วก็ทีมคู่เขาเนี่ยได้แชมป์ไปแล้วนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นไทยเนี่ยได้แชมป์ประเภททีมชุดทั้งชายแล้วก็หญิงด้วย นี่แหละค่ะ เพราะฉะนั้นไปไปมามา กีฬา ตะกร้ออาจจะไม่ได้อยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ต่อไปนะเกาหลีใต้ก็มาแรงนะคะ
ใช่ฮะ
ต้องจับตามองเลย เพราะว่า อย่างที่แข่งกับเราทีม เอ เนี่ย ของเขาเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะ ไม่ธรรมดานะทั้งเกมรุกเกมรับเนี่ยถือว่าเหนียวแน่นมาก
อืมอืม
เหนียวแน่นเล่นเอากองเชียร์นิ่งอึ้งไปเลยนะ
ครับ เราก็ต้องพัฒนาให้หนีไปอีก
เงียบไปเลยนะ ใช่ค่ะ
ให้เก่งขึ้นไปอีกนะฮะ
อ่า
อีกหนึ่งอย่างที่ลุ้นอันนี้ก็คงหืดขึ้นคอเหมือนกันมั้งสิบสามกรกฎาคมสำหรับบางกลุ่มบางพรรค
ใช่ค่ะ ก็คงเป็นเรื่องใหญ่นะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ
ฮะ
แต่ว่าเอาเมื่อวานนี้ก่อน เมื่อวานนี้เลือกตั้งนายกอบจค่ะ กับสมาชิกอบจนะคะที่ชลบุรี ก็ปรากฏว่าทางด้านของกลุ่มเรารักชลบุรีนะคะ หรือว่าพรรคพลังชลของคุณวิทยาคุณปลื้ม ก็สามารถที่จะคะแนนค่อนข้างจะนำโด่งก็ว่าได้ครึ่งต่อครึ่งเลยนะคะ
อืม
คะแนนอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นแปดพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ คะแนน ชนะคุณประมวลเอมเปียจากพรรคประชาธิปัตย์นะคะ ได้ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันแปดร้อยหกสิบหก คะแนน ส่วนสมาชิกสภาจังหวัดชลบุรีนะคะ กลุ่มเรารักชลบุรีของคุณวิทยา ส่งผู้สมัคร สามสิบสี่ เขต ชนะการเลือกตั้ง สามสิบสาม เขต ไปแพ้เนี่ยเขต สาม ในอำเภอเมือง แพ้ให้กับพรรคประชาธิปัตย์ คุณวิทยาคุณปลื้มนะคะ ก็ขอบคุณประชาชนในจังหวัดชลบุรีที่เอาละไว้ใจให้เข้ามาบริหารงาน แต่ว่าก็ต้องมาดูนะคะว่าที่แพ้หนึ่งเขตเนี่ย แพ้เพราะอะไร
ครับ
เขาก็จะไปวิเคราะห์นะคะ ส่วนจริงๆแล้วเนี่ยบอกว่าชนะ สามสิบสาม จาก สามสิบสี่ มีอยู่ สอง เขตที่ไม่ได้ส่งคน ลงไปรับสมัครนะ เพราะว่ามีคนสนใจลงในเขต ทั้งสองเขตนี้มากกว่าหนึ่งคน ก็เลยปล่อยให้แข่งกันเอง แต่ว่าถือว่าเป็นคนของกลุ่มเรารักชลบุรีทั้งนั้นแหละ เพียงแต่ว่าอาจจะอาจจะตัดสินใจส่งไม่ได้ มีคนสนใจมากกว่าหนึ่ง ก็ก็ลงให้หมดเลย กลายเป็นว่าแข่งกันเอง แต่ก็เป็นคนกลุ่มเดียวกันนั่นแหละนะคะ ก็ปล่อยให้เป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นก็ท้ายที่สุดก็คือเป็นคนของกลุ่มเรารักชลบุรีที่กวาดไป สามสิบสาม นะคะ จาก สามสิบสี่ เขตด้วยกันค่ะ เพราะฉะนั้นก็ สายแจ๋วนะคะสำหรับ การเลือกตั้งทั้งนายกอบจแล้วก็สมาชิกอบจนะคะที่จังหวัดชลบุรีค่ะ
อันนี้สงบดีแต่ว่าอีกหนึ่งที่นี่สิแหม
ใช่ค่ะ มีปัญหาใช่ไหม
ภาพไม่ค่อยน่าดูเลยที่ลำปางเนี่ยฮะก็มีการเลือกตั้งนายกอบจเช่นเดียวกันเนี่ยนะครับแล้วก็รวมถึงองค์การบริหารส่วนจังหวัดด้วย
ค่ะ
ปรากฏว่าที่แข่งกันดุเดือดหน่อยครับก็จะเป็นผู้สมัครหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองนะครับหมายเลขสองเนี่ยเป็นตัวแทนจากกลุ่มคนเสื้อแดงชัดเจนครับก็คือคุณดาชัยอุชุโกศลการซึ่งมีกลุ่มคนเสื้อแดงสนับสนุนอยู่ส่วนอีกหมายเลขหนึ่งนะครับก็คือคุณสุนีสมมีปรากฏว่าคุณสุนีซึ่งเป็นอดีตนายกอบจ.ลำปางเนี่ยเขามีคะแนนนำแล้วก็สามารถเอาชนะคุณดาชัยไปได้ก็เลยทำให้กลุ่มคนเสื้อแดงนะครับนำมาโดยดีเจอ้อมกัญญาภัคมณีจักรแกนนำคนเสื้อแดงที่เชียงใหม่รวมตัวกับกลุ่มคนเสื้อแดงที่ลำปางประมาณสักหนึ่งร้อยกว่าคนครับ ไปยืนอยู่บริเวณหอประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปางซึ่งเป็นศูนย์อำนวยการการเลือกตั้งแล้วก็แสดงความไม่พอใจผลการเลือกตั้งนะครับพร้อมๆกับเรียกร้องให้กกต.ประจำอบจ.ลำปางเนี่ยเหมือนกับมีการนับคะแนนใหม่ด้วยเพราะมองดูแล้วการนับคะแนนไม่โปร่งใส เขาไปดูที่เว็บไซต์รายงานผลคะแนนของอบจ.และพบความพิรุธหลายอย่างโดยเฉพาะการแสดงตัวเลขการนับคะแนนที่รวดเร็วเลยทำให้ประธานกกต.ของอบจ.ลำปางคุณสุวิทย์เล็กกำแหงต้องออกมาชี้แจงนะครับแล้วก็เชิญทางด้านของดีเจอ้อมแล้วก็กลุ่มคนเสื้อแดงอีกส่วนหนึ่งไปนั่งโต๊ะพูดคุยกัน ทางประธานกกต.ลำปางเขาบอกว่าการนำหีบบัตรเลือกตั้งมาวางรวมกันและให้นับคะแนนใหม่เนี่ยทางจังหวัดลำปางไม่มีอำนาจครับไม่สามารถทำได้แต่กลุ่มคนเสื้อแดงก็ยังคงปักหลักชุมนุมนะครับเพื่อรอดูผลคะแนนอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งซึ่งตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็มีการรวบรวมเอกสารหลักฐานต่างๆเอาไว้จากหน่วยเลือกตั้งครับก่อนที่จะมีการประกาศผลคะแนนอย่างเป็นทางการในลำดับต่อไปนะฮะ
ค่ะ
นี่ถึงขั้นไป สั่งกกต.เลยอ่ะ
นั่นน่ะสิ
อือหือ
นั่นน่ะสิ ใช้มวลชนมากดดันไม่พอใจนะ
เออ
ไม่พอใจ แต่เอาเป็นว่ากกต.เขาก็ต้องทำตามหน้าที่นะคะก็พูดคุยกันเจรจากัน
ใช่ฮะ
คืออธิบายให้เข้าใจว่ากระบวนการเป็นยังไงนะคะ
อืม
มาดูที่อาการของหลวงพ่อคูณกันบ้างนะคะ ทางด้านของคณะแพทย์โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมานำตัวหลวงพ่อคูณปริสุทธโธค่ะ พระเจ้าอาวาสวัดบ้านไร่นะคะ ไปตรวจเอ็กซเรย์ภายในร่างกายละเอียดนะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้หลวงพ่อคูณมีอาการทรุดลงมีไข้แล้วก็อ่อนเพลียนะคะ ระหว่างที่เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาด้วยโรค หลอดลมอักเสบแบบเฉียบพลันนะคะ เมื่อหลายวันก่อน ทางด้านของคุณหมอพินิจใจนาคพันธ์หมอประจำตัวของหลวงพ่อคูณนะคะ ก็บอกแบบนี้ค่ะว่าจากการตรวจร่างกายก็พบว่ามีอาการแทรกซ้อน โดยมีไข้อ่อนเพลียและมีอาการปอดอักเสบเพิ่มขึ้น และเนื่องจากว่าหลวงพ่อคูณมีอาการสำลักขณะดูดเสมหะออกจากหลอดลม ก็เลยทำให้แพทย์ต้องเปลี่ยนการให้ยาปฏิชีวนะทางหลอดเลือดดำแทนการผสมกับอาหารเหลวผ่านทางช่องท้องนะคะ เพื่อให้การรักษานั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้น ต้องใช้เวลารักษาอีกอย่างน้อย สิบ วัน แล้วก็ต้องเฝ้าระวังอาการแทรกซ้อนอย่างใกล้ชิดนะคะ ไม่อนุญาตให้เข้าเยี่ยมอย่างเด็ดขาด เพราะว่าหลวงพ่อคูณช่วงนี้มีสภาพร่างกายที่อ่อนแอนะคะ
ครับ
มีเสียงของคุณหมอพินิจใจค่ะ
นี้เนี่ย ทางสมองดูแล้วเนี่ยยังไม่มีปัญหาอะไรเพิ่มเติม นะที่หลวงพ่อมีไข้สูงนะฮะ แล้วก็ซึมเนี่ยก็เป็นจากเรื่องของติดเชื้อ เพียงอย่างเดียวนะครับ แล้วก็เป็นติดเชื้อจากปอดอักเสบนะครับ ก็ตอนนี้เราก็ให้ยาปฏิชีวนะ ทางหลอดเลือดดำตอนนี้ ถ้าจะพูดกันว่า จะต้องส่งท่านไปไหมณตอนนี้ยังนะครับแต่ว่าสำหรับหลวงพ่อเนี่ยอันไหนเป็นทางที่ดีที่สุด นะครับเพราะท่านเป็นคนของประชาชนนะครับ เราก็จะเลือกทางนั้นแหละถ้าจำเป็นต้องส่งเราก็ส่งนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่มีความคิดตรงนี้ นะฮะยังไม่มีการพูดกันถึงตรงนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะคะสำหรับ หลวงพ่อคูณคุณหมอไม่อนุญาตให้เยี่ยมอย่างเด็ดขาดนะคะ
อืม
ญาติโยมต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะคะว่าไม่อนุญาตให้เยี่ยมอย่างเด็ดขาดนะคะเพราะว่าสภาพร่างกายของหลวงพ่อคูณนั้นอ่อนแอนะคะ
ครับ
ต้องให้ท่านได้พักผ่อนเต็มที่ค่ะอยู่ในมือคุณหมอไม่ต้องห่วงนะคะสำหรับญาติโยม
ศรัทธาท่านรักท่านก็ไปทำบุญที่วัดบ้านไร่ก็ได้นะฮะ
ใช่ค่ะ มาดูเรื่องของสาวๆกันบ้างชอบใส่บิ๊กอายแล้วเกิดปัญหาอีกแล้ว
ครับ โอ้โห อันนี้เป็นอีกเคสหนึ่งนะฮะที่ก่อนหน้านี้ก็มีอยู่แล้วหลายเคสด้วยกันนะครับ แต่ว่าเป็นข้อมูลจากทางคุณหมอจักษุแพทย์ โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าครับ คุณหมอทาปนวงศ์ตั้งอุไรวรรณ เขาบอกว่าเคสล่าสุดที่ไปเจอมาเนี่ยเป็นผู้หญิงอายุ สิบแปด ปี ไปซื้อบิ๊กอายมาจากห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งแถวๆบางลำพูครับ เอามาใส่ช่วงเช้าวันที่ ห้า กรกฎาคม ใส่ไปใส่มาก็รู้สึกว่าตาขวาเนี่ยมีอาการแสบระคายเคือง น้ำตาไหลออกมาไม่หยุด ก็เลยขยี้ตาสุดท้ายก็ถอดบิ๊กอายออก จากนั้นครับตกช่วงเย็นมีอาการตาบวม เลยต้องไปพบกับคุณหมอโรงพยาบาลพระนั่งเกล้า หลังจากการตรวจนะครับ ผู้ป่วยเนี่ยมีอาการติดเชื้อแบคทีเรียบริเวณกระจกตาดำข้างขวา เชื้อแบคทีเรียมันจะไปกินบริเวณกระจกตาดำ มีแนวยาวประมาณ ห้า มิลลิเมตร แล้วก็ลึกลงไปประมาณ หนึ่ง มิลลิเมตร จนเกือบจะทะลุกระจกตาดำ คุณหมอบอกเลยว่าโชคดีมากครับที่มารักษาทัน เพราะว่าถ้าหากมาช้าสักหนึ่งวันเนี่ยตาบอดแน่นอนนะฮะ ส่วนเชื้อแบคทีเรียที่พบชื่อก็คือ Pseudomonas aeruginosa เป็นเชื้อแบคทีเรียที่พบได้ตามสภาพแวดล้อมทั่วไป และถ้าหากมีบาดแผลแล้วเกิดการติดเชื้อก็จะมีอันตรายมาก ซึ่งผู้ป่วยรายนี้คุณหมอบอกยังโชคดีนะครับที่มารักษาได้ทันเนี่ยแต่ว่าข้อมูลโดยทั่วไปของเจ้า Big Eye หรือว่าคอนแทคเลนส์ตาโตก็ต้องฝากเตือนสาวๆกันหน่อยนะครับคุณหมอบอกว่ายังคงมีวัยรุ่นหญิงที่นิยมใส่ Big Eye กันอยู่ในตอนนี้ทั้งๆที่มันไม่ใช่เลนส์สายตาครับแต่เป็นเลนส์ที่เอาไว้เพื่อสร้างความสวยงามเปลี่ยนสีตาขยายขนาดตาดำเท่านั้นเองและบางคนก็ต้องการเลียนแบบดารานักร้องนางแบบ ทั้งๆที่การใช้ Big Eye หรือแม้กระทั่งคอนแทคเลนส์ที่เป็นเลนส์สายตาก็เสี่ยงอันตรายอยู่แล้วนะครับ แล้วยิ่งถ้าเกิดเป็น Big Eye ที่มีสิ่งแปลกปลอมเข้าไปด้วยแล้วสัมผัสกับกระจกตาเป็นเวลานานๆก็จะยิ่งทำให้มีโอกาสถึงขั้นตาบอดได้ภายในเวลาสองวันถ้าเกิดมารักษาไม่ทันนะฮะ
กรณีนี้ก็คือไปทัน ทั้งที่ใส่แค่วันเดียว
ใส่เช้าเย็นถอดเย็นไปหาหมอโอ้โห
หมอ หมอบอกถ้าเกิดว่าช้าไปอีกหนึ่งวันถึงขั้นตาบอดได้
ครับ
คันแล้วเกา
มันคุ้มไหมเนี่ย
คันแล้วเกา เกาแล้วติดเชื้อ
อืม
นี่แหละค่ะ ติดเชื้อแล้วก็อีกนิดเดียวก็ตาบอดได้เลยนะคะ
ตาแดงกันหมดเลยนะฮะ
เพราะฉะนั้น ก็คือต้องต้องระวังนะ จะใส่ Big Eye หรือว่าจะใส่ Contact Lens ก็ตามนะคะ เอ่ออย่างการใส่ Big Eye เนี่ย ถ้าเกิดว่าใส่เป็นเวลานานๆ จะทำให้เกิดอาการเยื่อบุตาขาวอักเสบนะคะ เนื่องจากอาการแพ้ ก็จะกลายเป็นโรคตาแห้ง โดยจะมีอาการตาตาร้อนๆ รู้สึกร้อนๆ แพ้แสง ทำให้เกิดความรำคาญแก่ดวงตาไปตลอดชีวิตเลย เพราะฉะนั้น
อืมอืม
คุณหมอ ถาปนวงศ์เองก็เตือนนะคะว่าการใช้คอนแทคเลนส์ไม่ว่าชนิดไหนก็ตาม ควรศึกษาแล้วก็ปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์ รวมทั้งต้องดูแลรักษาอย่างเคร่งครัดนะคะ ต้องเก็บรักษาในน้ำยาแช่คอนแทคเลนส์โดยเฉพาะปิดฝาให้สนิท เปลี่ยนน้ำยาแช่เลนส์ทุกครั้งที่ใช้ ไม่ใช้น้ำยาแช่เลนส์ซ้ำๆ ห้ามล้างคอนแทคเลนส์ด้วยน้ำประปา เนื่องจากสารคลอรีนอาจทำให้เลนส์เสื่อมสภาพ แล้วก็ต้องล้างมือให้สะอาดก่อนสัมผัสคอนแทคเลนส์ทุกครั้งค่ะ นี่ค่ะ
คือแค่ใส่คอนแทคเลนส์ปกติเนี่ยก็ต้องละเอียดละออพอสมควรแล้วนะ
ถูกค่ะ แล้วก็ขนาดนะคะจะเป็นคอนแทคเลนส์หรือว่า Big Eye เนี่ยใส่แล้วจะต้องทำให้ดวงตาเกิด คือเกิดความสบายตานะคะ ถ้าเกิดว่าใส่แล้วมันรู้สึกมันคับคับแน่นแน่นอึดอัดไม่สบายตา ต้องไปขยี้ตาบ่อยๆเนี่ยนี่แหละนี่แหละ รีบถอดโดยพลันแปลว่าไม่ใช่ละมันต้องขนาดผิดหรือมีอะไรสักอย่างผิดละถ้าเกิดใส่แล้วรู้สึกต้องไปขยี้ตาบ่อยๆนะคะ
ฮะ
ตรงนี้แหละขยี้ตาบ่อยๆจะส่งผลให้เกิดแผลถลอกที่กระจกตาดำแล้วเชื้อโรคก็อาจจะทำให้เกิดการอักเสบเป็นแผลที่กระจกตาดำทำให้ตาบอดได้ แล้วถ้าใส่นานเกินก็อาจจะส่งผลอย่างอื่นอีก อาการเยื่อบุตาขาวอักเสบอย่างที่ว่า นี่แหละค่ะ จะใส่ก็ต้องระวังเอาง่ายๆใส่ได้แต่ต้องระวัง
ครับ
ต้องทำความสะอาด
หรือไม่ใส่เลยก็เอาชัวร์สุด ไม่ใส่เนี่ยแหละดีที่สุดเลยนะ
คือ Big Eye ส่วนใหญ่จะใส่เพื่อความสวยงาม เอาแหละคอนแทคเลนส์ใส่เพื่อใส่เพราะสายตา
เออ แล้วไม่อยากใส่แว่น
สายตาสั้นอ่าแล้วใส่ แต่ Big Eye ส่วนใหญ่จะใส่เพื่อความสวยงาม ถูกไหม ให้ตาดำดูแบบกลมโตน่ารัก
ครับ
<laughs> กลมโตน่ารักบ้องแบวอ่ะ
คุณมีนารัตน์ยังตาชั้นเดียวไม่เห็นต้องใส่เลยก็สวยแล้วเป็นธรรมชาติ
อ้าว ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ คุณโกไนกลัวบอกตรง
<chuckles> กลัวด้วย
ไปใส่คอนแทคเลนส์นะสายตาสั้น
ครับ
สายตาสั้น แต่ก็อย่างที่คุณหมอบอกต้องทำความสะอาด
อืม
อันนี้สำคัญสำคัญมาก
ครับ
นะคะอ่ะต้องระวังนะคะ ไม่งั้นนี่ก็เดี๋ยวจะเป็นกรณีขึ้นมาได้อีก
อืม
ค่ะ
อ่ะ ไปดูวันที่ สิบสาม กันบ้างไหม
เชิญค่ะ
ว่าจะมีนัดสำคัญนะฮะ ที่คอการเมืองเนี่ยพลาดไม่ได้จริงๆครับ เพราะว่าจะมีการอ่านคำวินิจฉัยจากตุลาการศาลรัฐธรรมนูญว่าตกลงแล้ว ที่มีผู้ที่ร้องเข้ามานะครับ ว่าร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญขัดหรือไม่ขัดอย่างไร กับมาตรา หกสิบแปด ที่บางฝ่ายจะมองว่าเป็นการล้มล้างการปกครองเนี่ย ทางโฆษกของศาลรัฐธรรมนูญครับ คุณสมฤทธิ์ชัยวงศ์ก็บอกว่าหลังจากมีการไต่สวนฝ่ายผู้ร้อง แล้วก็ฝ่ายผู้ถูกร้องไป เสร็จสิ้นตามกระบวนการความทุกอย่างนะครับ ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว วันศุกร์นี้ตอนบ่ายสองโมงนะครับ ศาลท่านก็นัดอ่านคำวินิจฉัย แต่หากตุลาการศาลรัฐธรรมนูญลงมติในวันนั้น แล้วปรากฏว่ามติเนี่ยมันออกมาเสมอกัน อาจจะกลายเป็นประเด็นปัญหาทางข้อกฎหมายได้เช่นกันนะครับ คุณสมฤทธิ์บอกนะครับ เหตุผลก็คือกฎหมายไม่ได้มีการเปิดช่องให้ประธานศาลรัฐธรรมนูญเป็นผู้ลงมติชี้ขาด และกฎหมายเองก็ไม่ได้กำหนดด้วยว่าหากมติออกมาเสมอกัน จะต้องยกประโยชน์ให้จำเลยเหมือนทางคดีแพ่งและคดีทางอาญา เพราะฉะนั้นครับก่อนจะถึงวันศุกร์นี้ คงจะมีการพูดคุยกันถึงแนวทางในประเด็นนี้ก่อนนะครับ จากทางตุลาการศาลแต่ละท่าน โดยศาลท่านนะครับจะมีการแถลงด้วยวาจาก่อนการลงมติในวันที่ สิบสาม กรกฎาคม ซึ่งต้องมีการจัดทำเป็นคำวินิจฉัยส่วนตนและก็ลงมติกัน แล้วค่อยนำคำวินิจฉัยส่วนตัวเนี่ยมาประมวลเป็นเสียงข้างมาก จากนั้นก็ทำเป็นคำวินิจฉัยกลาง แล้วก็อ่านเพื่อปิดคดีในเวลา สิบสี่นาฬิกาหรือว่าบ่ายสองโมงนะฮะ
คุณสมฤทธิ์ชัยวงศ์โฆษกศาลรัฐธรรมนูญนะคะบอกว่าถ้าเกิดว่ามีการลงมติแล้วเสมอกันสี่ต่อสี่เนี่ยก็อาจจะยุ่งนะคะเพราะว่ากฎหมายไม่ได้เปิดช่องเอาไว้ซึ่งตามธรรมเนียมปฏิบัติของศาลรัฐธรรมนูญจะไม่มีการอภิปรายกันก่อนวันที่สิบสามกรกฎาคมแน่นอนนะคะ
อืม ครับ
ในส่วนของคุณวสันต์สร้อยพิสุทธิ์ประธานศาลรัฐธรรมนูญค่ะผู้สื่อข่าวโทรศัพท์ไปสอบถามนะคะในประเด็นว่าตัดสินออกมาเสมอกันสี่สี่จะเป็นยังไงนะคะคุณวสันต์ก็พูดสั้นๆบอกว่าอย่าเพิ่งไปคาดการณ์เพราะว่าเรื่องยังไม่เกิดแล้วก็ตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้เขียนคำวินิจฉัยเลย
อืม
สั้นๆ
นี่นะฮะแต่ว่าการเดินหน้าอ่านคำวินิจฉัยเนี่ยต้องเกิดขึ้นแน่ๆนะครับเพราะว่าอาจจะมีบางคนที่มีการไปแจ้งคงแจ้งความอะไรเอาไว้ว่าศาลมีอำนาจหน้าที่สามารถตัดสินเรื่องนี้ได้หรือเปล่าก็ได้รับคำยืนยันจากโฆษกเหมือนเดิมนะครับว่าหากมีการแจ้งความจริงก็คงไม่กระทบกับการทำหน้าที่ของตุลาการครับและคงไม่มีผลต่อการพิจารณาคดีด้วยเพราะว่าถ้าหากแจ้งความตำรวจเนี่ยนะครับก็ต้องมีขั้นตอนในการดำเนินการทั้งไปสอบสวนส่งเรื่องให้ปปช.ตั้งคณะอนุกรรมการมาตรวจสอบซึ่งคงใช้เวลานานครับรวมทั้งเรื่องนี้ตุลาการแต่ละท่านก็คงไม่มีความกังวลและท่านเองเนี่ยก็ตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่ของตัวเองอยู่แล้วฮะ
แต่กลุ่มคนเสื้อแดงเองนะคะ เขาก็มีการปราศัยของเขาอะนะคะแล้วก็มีการไปพูดบนเวทีค่ะ
ครับ
บอกว่าจะต้องจับตามองคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญ สิบสาม กรกฎาคมนี้ว่าจะออกมายังไง ถ้าตัดสินว่าผิดเนี่ย กลุ่มนปช.ก็จะออกมาคัดค้านนะคะ แต่คาดว่าผลการตัดสินจะออกมาในทางที่ดี นี่แหละค่ะ ก็เหมือนจะมีการ
อืม
ส่งสัญญาณด้วยนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าตัดสินออกมาไม่ถูกใจเนี่ย ก็อาจจะมีปัญหาได้ ในขณะที่คุณชวนหลีกภัยประธานสภาที่ปรึกษาพรรคประชาธิปัตย์
ครับ
ก็บอกนะคะว่าจะตัดสินออกมายังไงเนี่ย ก็ขอให้ทุกฝ่ายเคารพ แล้วก็ยอมรับในคำตัดสินนั้น แต่การใช้วิธีข่มขู่คุกคามก็อาจทำให้ศาลซึ่งถือว่าเป็นปุถุชนธรรมดาหวั่นไหวไปด้วย สิ่งที่ต้องระวังก็คืออย่าไปเห็นดีเห็นงาม หรือว่าไปยอมรับกับวิธีคุกคามกระบวนการยุติธรรมศาลไม่ว่าจะรูปแบบใด เพราะฉะนั้นทุกฝ่ายก็ต้องช่วยกันประคับประคองสถาบันศาลเอาไว้เพื่อที่ว่าบ้านเมืองจะได้มีกติกานะคะ อีกด้านหนึ่งค่ะ พลเอกชวลิตยงใจยุทธอดีตนายกรัฐมนตรีนะคะ ก็มีคำแถลงการเกี่ยวกับประเด็นนี้เช่นเดียวกันนะคะ โดยให้รองเลขาธิการพรรคความหวังใหม่คุณอนุสรณ์สมอ่อนนะคะ เป็นคนนำแถลงการอันนี้ในแถลงการก็ระบุนะคะ เกี่ยวกับความขัดแย้งในสังคมไทยนะคะว่าเอ่อเป็นสิ่งที่จะต้องจับตามองอ่ะมีเสียงมีเสียงของพลเอกชวลิตยงใจยุทธให้ฟังค่ะ
ผมว่าคงจะไม่ใช่ผมคนเดียวนะที่ห่วง คนไทยทั้งประเทศก็ห่วงมากนะฮะ เพราะว่าเรามีปัญหานะฮะบ้านเมืองเราก็มีปัญหามานานแล้วเนี่ย ความขัดแย้งในบ้านในเมืองก็ยัง ยังแก้กันไม่ได้หรือยังมีอยู่ ทุกคนก็ห่วงมากเลยนะครับ นี่ประเด็นที่ ครั้งนี้ค่อนข้างจะห่วงมากเพราะว่า มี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 ศาลเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับเพราะในครั้งนี้เนี่ย จึงพยายามที่จะ ยุติ ความขัดแย้งโดยให้ความเข้าใจต่อทุกฝ่าย โดยเฉพาะยิ่งให้อยากให้ศาลรัฐธรรมนูญท่าน ท่านท่านถือโอกาสตรงนี้ ช่วยแก้ไขปัญหาให้กับชาติด้วย มันไม่ใช่ประชาธิปไตยอย่างที่ประชาชนทั้งแผ่นดินเขาเห็นกันนะ นะฮะใช่ไหมเพราะเสื้อแดงก็บอกใช่ไหม เสื้อแดงก็พูดมาตลอดบรรดาเสื้อแดงซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ตั้งที่ต้องการเรียกร้องประชาธิปไตยมาตลอดเลย เพราะฉะนั้นถ้าศาล รัฐธรรมนูญที่ชี้ประเด็นต่างๆให้เห็นเฮ้ยเรามันไม่ใช่นะเราจะมาเสียเวลาตรงนี้กันดีไหม เราควรที่หันหน้ามาหากันแล้วมาช่วยกันแก้ไขสร้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยให้เป็นจริงให้อำนาจเป็นของประชาชนให้ได้อย่างแท้จริงนี่นี่ก็คือสาระสำคัญนะ ในการที่ออกเอกสารไปเพื่ออย่างน้อยที่สุดก็เตือนใจกัน ว่าเราทะเลาะกันผิดจุดละมั้ง แล้วก็แทนที่จะทะเลาะกันหันหน้ามาหากันร่วมกันดีไหม
ทางออกที่พลเอกชวลิตเสนอไว้ในแถลงการเนี่ยนะครับเขาบอกว่าถ้ารัฐบาลถอยทั้งการแก้ไขรัฐธรรมนูญและพรบปลองดอง คิดว่าประชาชน ห้าสิบจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ ที่มีการทำโพลมาเนี่ยเชื่อว่ารัฐบาลอยู่ครบวาระแน่ก็จะเป็นภาพสะท้อนของประชามติแบบประชาธิปไตยครับคือให้สร้างประชาธิปไตยให้แล้วเสร็จแล้วจึงค่อยร่างรัฐธรรมนูญและก็ออกพรบปลองดองซึ่งเป็นประชามติที่ถูกต้องอย่างที่สุดตามหลักวิชาการแล้วก็เชื่อว่าคนที่คิดคัดค้านเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญกับพรบปลองดองก็จะเห็นด้วยและก็จะร่วมสนับสนุนอย่างแน่นอนครับนี่
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องรอวันศุกร์นี้นะคะ
ฮะ
สิบสาม กรกฎาคมแล้วค่ะว่าผลจะออกมา เป็นยังไงนะ ก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะ แล้วก็จะได้มาลุ้นด้วยว่าเดี๋ยวการเมืองไทยเนี่ยจะจะรุนแรงไหมอย่างที่หลายคนก็กลัวนะคะว่าจะเกิดความขัดแย้งขึ้นมาอีกแล้วอีกระลอกนะอีกระลอกหรือเปล่าหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอวันที่
อืม นั่นสิ
สิบสาม ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่ค่ะ